โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาอังกฤษนะครับสำหรับวันนี้นะครับภาษาอังกฤษเราจะมาเรียนเรื่องหมวดของ Family นั่นเองนะครับ นั่นก็คือประโยคเกี่ยวกับครอบครัวนั่นเองนะครับ จะมีคำศัพท์และประโยคเป็นตัวอย่างให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก่อนอื่นนะครับ ใครที่ยังไม่ติดตามก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับ โอเค ส่วนประโยคจะมีอะไรบ้างเราไปชมกันเลยนะครับ คำแรกนะครับ คำแรกเลยก็คือ father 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 หรือว่า father ก็ได้เช่นกันนะครับ นั่นก็คือบิดาหรือว่าพ่อนั่นเองนะครับ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันบ้างนะครับ ประโยคด้านล่างเลยนะครับ ก็คือ I'm so lucky to have you as my father. I'm so lucky to have you as my father. I'm so lucky to have you as my father นะครับ มันก็จะแปลว่าฉันโชคดีที่มีพ่ออย่างพ่อของฉันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างนั่นเองนะครับ แต่ว่าเราก็สามารถแต่งประโยคง่ายๆได้นะครับ เช่น I love my father นะครับ ฉันรักคุณพ่อ ก็ให้แต่งเป็นประโยคแล้วก็จำเป็นประโยคนั่นเอง มันก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปก็คือ dad dad ก็คือคุณพ่อนะครับ เป็นภาษาพูดที่ไม่เป็นทางการนั่นเอง มาดูตัวอย่างประโยคกันบ้างนะครับ เช่น I love my dad. I love my dad นะครับ ฉันรักพ่อของฉันนั่นเองนะครับ ต่อไปมาดูคำว่า mother กันบ้างนะครับ mother mother นะครับ ก็จะแปลว่ามารดาหรือว่าคุณแม่นั่นเองนะครับ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันบ้างนะครับ เช่น Your mother is very young, isn't she? Isn't she? นะครับ มันก็จะแปลว่าใช่ไหมนั่นเองนะครับ Your mother is very young นะครับ แม่ของคุณเนี่ยยังเด็กมากเลยนะ isn't she ก็คือใช่ไหมนั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมนำไปใช้กันด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ mom mom ก็คือแม่ mom ตัวนี้ก็คือแม่เช่นเดียวกันนะครับ มันเป็นภาษาพูดที่ไม่เป็นทางการนั่นเองนะครับ แปลว่าแม่นั่นเองอ่าต่อไปนะครับ son son ลูกชายนะครับ ก็มาดูตัวอย่างประโยคกันบ้างนะครับ I'm so proud to be your son. I'm so proud to be your son ก็จะแปลว่าผมภูมิใจที่เป็นลูกชายของพ่อนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ต่อไป daughter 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 ก็คือลูกสาวนั่นเองนะครับ ตัวอย่างประโยคก็คือ I'm glad to be your daughter. I'm glad to be your daughter ก็จะแปลว่าหนูดีใจที่เกิดมาเป็นลูกสาวของพ่อนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเรามาดูคำว่า brother brother นะครับ ก็คือพี่ชายหรือน้องชายนั่นเองนะครับ เช่นตัวอย่างประโยคนะครับ Do you know his brother? Do you know his brother? นะครับ ก็จะแปลว่าคุณรู้จักพี่ชายของเขาไหมนั่นเองนะครับ ต่อไปพี่ชายนะครับ older brother older brother นะครับ ก็คือพี่ชายนั่นเองนะครับ ส่วนน้องชายก็คือ younger brother younger brother ก็จะแปลว่าน้องชายนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ sister sister ก็คือพี่สาวหรือว่าน้องสาวนั่นเองนะครับ ตัวอย่างประโยคก็คือ I do not have a sister. I do not have a sister นะครับ หรือ I don't have a sister ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็จะแปลว่าฉันไม่มีน้องสาวนั่นเอง ต่อไปนะครับมาดูพี่สาวกันบ้างนะครับ ถ้าอยากจะเน้นให้เข้าใจง่ายๆก็คือ มันจะมีคำนี้เลยครับ older sister older sister นะครับ ก็คือพี่สาวนั่นเองนะครับ ส่วนน้องสาวก็คือ younger sister younger sister นั่นเองนะครับ ก็จะแปลว่าน้องสาวนั่นเองนะครับ อืม ต่อไปนะครับ sibling sibling นะครับ ก็คือพี่น้องนะครับ มาดูตัวอย่างประโยคกันบ้างนะครับ How many siblings do you have? How many siblings do you have? นะครับ ก็จะแปลว่าคุณมีพี่น้องกี่คนนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูคำว่า husband husband นะครับ แปลว่าสามีนั่นเองนะครับ ตัวอย่างประโยคก็คือ My husband is a good manager. My husband is a good manager นะครับ ก็จะแปลว่าสามีของฉันเป็นผู้จัดการที่ดีนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูคำว่าภรรยากันบ้างนะครับ A wife wife แปลว่าภรรยานั่นเองนะครับ ตัวอย่างประโยคก็คือ I love my wife and my son. I love my wife and my son นะครับ ก็จะแปลว่าผมรักภรรยาและลูกชายนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างประโยคนั่นเอง ต่อไปนะครับ parents parents นะครับ ก็จะแปลว่าพ่อแม่นะครับ ตัวอย่างประโยคก็คือ If something happens to him, my parents will blame me นะครับ If something happens to him, my parents will blame me นะครับ ก็จะแปลว่าถ้าบางสิ่งเกิดขึ้นกับเขา พ่อแม่ก็จะตำหนิฉันนั่นเองนะครับ blame me blame me ก็คือตำหนินั่นเองนะครับตำหนิฉันนั่นเอง โอเค ต่อไปนะครับ ต่อไป grandparent grandparent นะครับ ก็จะแปลว่าปู่ย่าตายายนั่นเองนะครับ เช่นตัวอย่างประโยคนะครับ I live with my mother, brother and my grandparents นะครับ I live with my mother, brother and my grandparents ก็จะแปลว่าฉันอาศัยอยู่กับแม่ พี่ชายและปู่ย่าตาคุณยายของฉันนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ grandfather grandfather นะครับ ก็จะแปลว่าคุณปู่หรือว่าคุณตานะครับ ต่อไป grandmother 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 ก็คือคุณย่าหรือว่าคุณยายนั่นเองนะครับ grandchildren grandchildren ก็จะแปลว่าหลานๆนะครับ ก็คือหลายคนนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ grandson grandson นะครับ ก็จะแปลว่าหลานชายนะครับ ลูกของลูกนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ nephew nephew ก็คือหลานชายนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ granddaughter granddaughter ก็คือหลานสาวลูกของลูกนั่นเองนะครับ granddaughter ต่อไปนะครับคำว่า niece niece ก็คือหลานสาวนะครับ ลูกของพี่หรือว่าลูกของน้องนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ uncle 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 ก็คือลุงหรือว่าอาผู้ชายนะครับน้าชายนั่นเองนะครับ เช่นตัวอย่างประโยคนะครับ She met her uncle. She met her uncle นะครับ ก็จะแปลว่าเธอได้พบกับอาของเธอแล้วนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ aunt aunt นะครับ ก็จะแปลว่าป้า น้าสาว หรือว่าอาผู้หญิงนั่นเองนะครับ cousin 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 ก็คือลูกพี่ลูกน้องญาติห่างๆนั่นเอง ต่อไปนะครับ father in law father in law ก็คือพ่อตานะครับ พ่อของสามี พ่อภรรยานั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ mother in law mother in law นะครับ ก็จะแปลว่าแม่ยาย พ่อสามี พ่อภรรยานั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ son in law son in law นะครับ ก็จะแปลว่าลูกเขยนะครับ step father step father ก็คือพ่อเลี้ยงนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ daughter in law daughter in law นะครับ ก็จะแปลว่าลูกสะใภ้ ต่อไป brother in law brother in law นะครับ ก็จะแปลว่าพี่เขยหรือว่าน้องเขยนั่นเอง ต่อไป sister in law sister in law sister in law นั่นเองก็จะแปลว่าพี่สะใภ้หรือว่าน้องสะใภ้ก็ได้เช่นกันนะครับ ต่อไปนะครับ step mother step mother ก็คือแม่เลี้ยงนะครับ step father ก็คือพ่อเลี้ยงนั่นเองนะครับ โอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับภาษาอังกฤษนะครับที่เกี่ยวกับครอบครัว Family นั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับท่องบ่อยๆ พูดบ่อยๆ นั่นเองนะครับเผื่อได้ไปใช้นะครับ เราก็สามารถจะพูดได้ทันทีนั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมพูดสัก สองสาม รอบเผื่อได้ไปใช้ เราก็สามารถที่จะใช้ได้ทันทีนั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนด้วยนะครับ คนที่เรียนภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ